สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมมาฮอด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.กลางเมืองนะครับผมกำลังจะเอารถไททันแคปออโต้คันนี้นะครับมาส่งลูกค้านะครับอยู่ในเมืองนะครับลูกค้าอยู่เมืองเลยนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้เป็นแคปเกียร์ออโต้ราคา 834,000 บาทนะครับพี่น้อง แต่งล้อๆแบบนี้นะครับราคาเดิมนะครับนี่คือทั้งหมดนี่คือลูกค้าเลือกมาเองนะครับ ถ้าเป็นสีส้มนะครับแนะนำลูกค้านะครับที่มีรถอยู่แล้วหรือว่าอยากแต่งนะครับอยากได้รถนะครับแนะนำแบบนี้ครับดำเงาทั้งหมดเลยครับนะครับชุดแต่งเป็นดำเงาหมดเลยนะครับตัดกับสีส้มมันจะขึ้นนะครับไททันสปอร์ตจางหนาดำเงาชุดแต่งสเกิร์ตหนาดำเงานะครับ คิ้วโครเมียมขอบคิ้วโครเมียมดำเงาแล้วก็ขอบไฟหนาขอบไฟตัดหมอกดำเงาเบิดนะครับพี่น้องคิ้วล้อดำเงา6 นิ้วมีหมุดครับ นี่ครับ นี่บวกกับลายยอดฮิตนะครับลายดอกไม้นะครับขอบ18ยางมอนเตอร์งามนะครับตัวหนังสือสีขาวนะครับ สาดสติ๊กเกอร์ลายโคนนะพี่น้องนะครับขอบกระจกดำเงาขอบมือเปิดเบารองมือดำเงาเบิดนะครับบันไดคางนะครับ โลบาดำเงานะครับ นี่เบื้องถ่ายโอ้ถ่ายกันงามพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจังน้อยจะพาออกไปส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับถ่ายกับจิมมี่นะครับ ตัวไม้ครับขอบท้ายครับจิมี่ปีกให้พร้อมนะครับแล้วก็จิมี่สติ๊กเกอร์ลายโคนมาหอดท้ายนะครับขอบไฟท้ายกันชนท้ายดำเงาเบิดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปส่งมอบลูกค้ากันนะครับลูกค้ารอแล้วครับ เดี๋ยวก็สิสัมภาษณ์ลูกค้า ตอนส่งมอบเราสอบถามความรู้สึกลูกค้าจักหน่อยนะครับ ไปส่งมอบกันเลยครับพี่น้องไป สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ยันและกับพี่นกนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับมาส่งมอบแบบลูกค้านะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่เนาะครับผมนี่ครับ
แมนครับ
ร้านลูกค้านะครับวิยดีรับตัดเสื้อนะครับเป็นพวกผ้าไหมเนาะพี่เนาะ
แมนครับ
ครับผมชุดไทยอย่างประมาณนี้
ครับแต่ชุดทั่วไปครับแฟชั่นผ้าไหม
ครับผมครับผมอยู่หมองไหนพี่บอกลูกค้าเนี่ย
สี่แยกเรือนจำครับห่างเรือนจำประมาณ500
อ๋อ
เมตรครับ
อ๋อครับผมนี่แหละครับ
ติดกับโรงแรมทอแสงครับ
อ๋อครับครับ นี่แหละครับพี่น้องอุบลราชธานีนะครับที่เบื้องขีผมอยู่กำลังจิตตัดสินใจซื้อรถนะครับอยากเห็นตัวจริงนะครับมาที่ร้านตัดเสือนี่เลยครับวิยดีนี่ครับ
โตเป็น
นะครับ ครับผมมาเบื้องเลยครับของแท้แน่นอนครับส่งจริงเนาะพี่เนาะ
ส่งจริงครับ
ครับผมแล้วพี่เห็นรถแล้วเป็นไงพี่
จัดจริงส่งจริงเป็นหนี้จริง
<laughs> นะครับเห็นรถเราเป็นไงพี่บอกความรู้สึกหน่อยนะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
บอกความรู้สึกตอนเห็นรถนะ
สมกับที่รอคอยครับสมกับที่รอคอยครับผม
อ๋อ นะครับครับผมสมกับตัดสินใจซื้อเนาะพี่เนาะ
แมนครับสมกับที่มาไกลครับ
ครับผมเอาไม่ถึงใกล้ๆพี่
ครับผม
สมกับตัดสินใจซื้อเนาะพี่เนาะครับเดี๋ยว
แมนครับ
ผมจะสอบถามพี่ไอ้นั่นพี่นกน้ำเนี่ยครับว่าเห็นรถแล้วเป็นไงครับพี่
ครับผม
กะ
มากกว่าพี่
มักอยู่ค่ะ <laughs> งามค่ะสมกับที่ท่าอยู่ค่ะ
<laughs> งามมาครับ นี่ครับ ครับพี่นี่คือความรู้สึกสดๆร้อนๆแบบ ต้อหนากันเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสอบถามพี่ ยันจังหน่อย
ครับ
ครับ เป็นยังคือตัดสินใจซื้อครับผมครับพี่
เห็นในช่องมิตซูอีสานแล้วก็แต่งรถจัดเต็ม
ครับพี่
เงื่อนไขบ่ยุ่งยากครับ
ครับพี่
ครับประมาณนี้ครับที่เหตุผลที่ตัดสินใจ
เราได้ตามจริงเลยเนาะพี่เนาะ
ตามจริงครับตามจริงทุกอย่างครับแต่ช้าไป4
ครับผม ครับผม
วัน
<laughs> คือมันมีการผิดพลาดนิดหน่อยครับผม
<laughs> แมนครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนี่บ่เป็นหยัง
ครับแต่ว่าก็ได้รถที่เก่าชัวร์ๆครับผม
ครับ แมนครับ
แล้วพี่เห็นผมจากช่องทาง YouTube เนาะพี่เนาะ
แมนครับ
ครับผมเดี๋ยวฝากพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถครับพี่นะตั้ง
ครับผม มิตซูอีสานนะครับร่อนนี่
ครับผม
บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับฝากไว้ซ้ำนี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสวัสดีครับผม
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ